สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ เบิ่งคลิปเก็บเห็ดใหญ่ต่อกันเลยค่ะ งามคักงามแน่ พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเห็ด อีพ่ออีแม่เห็ด ป้าด สองดอกนี่แกงอิ่มทั้งครอบครัวพุ่นตาพี่น้องพุ่นน่ะ โพดพ่อความงามคัก มึงนะพี่น้องงามคักสะอ่อนมึงเด้อ พุ่นน่ะ เบิ่ง สองสามสี่ดอกพี่น้องเบิ่ง บ่ ไอ้เก็บรถยายเก็บรถ เพิ่นพ่อเห็ดงามยายพรสิบ่ให้เพิ่นเก็บพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งเนี่ยมีแต่งามๆพี่น้องเลยเบิ่งดูพุ่นน่ะสะอ่อนคัก ปาดปาดปาดลุยต่อเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็ดงามคัก เบิ่ง เบิ่ง สองดอกนี่งามงาม พุ่นน่ะ เห็ดงาม ไม่ใช่เต่ายางพานเอาจงไว้ให้ ปาดงามอลังการ สวยงามอลังการ มึงเนี่ยพี่น้อง งามคักงามเนี่ย กำลังเป็นจี พุ่นน่ะดอกหนึ่ง สวยงามมากเลยนะ อยู่ข้างทางนั่งเศร้ามีแห้งกันเลี้ยวเห็นเห็ด โอ้ยแต่มันงามค่ะพี่น้องเอ้ยมึงดู โพดพ่อความงามของเห็ดพุ่นน่ะดอกหนึ่ง พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะสามดอกอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ
นั่นละ ออกจากหมองนี่เนาะ
โอ้ยหมองนี่หมองเห็ดออกคักๆแน่ๆเลยตัวนี้ พูดอ่ะ พี่น้องเอ้ย
มาทำอยู่หมองนี่ทำไมมัน
เดี๋ยวลงไปกันได้เอาสามดอกหั่นน่ะ เอาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเห็ดซอยยายพรเด้อดอกบักใหญ่อีหลีอีหลอ โพดพ่อความงาม ป๊าดอีพ่ออีแม่ข่อย เบิ่ง ปาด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 เห็ดยักษ์ใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แม่ยายเจ้าจะเอาไว้ถ่ายรูปได้เด้อนี่เด้อ
เอามาให้ขอทายนี่ยาย
พุ่นน่ะพี่น้องงามคักงามแน่เบิ่งอันนี้เด้อ อันนี้แม่หยังคือจัง ปากปิ่นพันล้านจังซี่ <laughs> โอ้ยเห็ด
อีหยังอ่ะนี่
เห็ดใหญ่นั่นแหล้วเพิ่นปากปิ่นพันล้านเลยนี่
ข้างในสิ อ๋อ
เอาแม่ยายเต๋าจะอย่าลงมาได้อมันสิมื่นลม
อ่าขอยบ่ลงไปดอกขอยเบิ่งซื่อ
ป๊าดอีพ่ออีแม่ข่อย ป๊าดเห็ด เบิ่งแน่ดอกใหญ่คักใหญ่แน่
เจ้าก็สิไปงัดออกมาเองล่ะ
เบิ่งดอกนี่ดูได้บ่นี่ดอกนี่ก็งามอยู่นำกันนี่สามดอกพี่น้องสาม สามดอกเบิ่งห้อยกระลอกกระแตกินเพิ่น เบิ่งแน่ดอกนี่ก็งามงาม เบิ่ง ป๊าดพี่น้องขอยละสะอ่อนขอยบ่เคยเห็นจักเที่ย พูดน่ะพี่น้องเห็ดใหญ่ก็หน้าแม่ใหญ่เต๋าคักบ่เบิ่งเอาขามาให้เพิ่นเบิ่งดูแม่ใหญ่เต๋าขาเห็ดพุ่นน่ะป๊าด โพดพ่อความงาม เจ้าของเขาคุยได้คักมื้อนี้พี่น้องให้เพิ่นพามาพ้อเห็ดงาม เอาโอเคเนาะค่ะเนาะ เห็ดเพิ่นเฒ่านี่จากเบิ่งนี่ ป้า พุ่น อืม ดอกนี่งามงาม พุ่น ความสวยงามของเห็ดพุ่นน่ะดอกนั่นเฒ่าแล้วพี่น้อง เห็ดงามงามพี่น้อง บ่มีฮอดหนอนเบิ่งแหน่งามคัก เบิ่ง ยายพรสิสไลด์อั่นตากแดดไว้ถ้าเฮ็ดเป็นผง ใส่น้ำซุปเนาะพี่น้องเบิ่งดูงามงามสะออนคักป๊าด พู้นน่ะ เลขสามมางามคักแท้นี่ <laughs> พี่น้อง เบิ่งแหน่งามงามพี่น้องโอ้ยสะออนเห็ดมื้อนี้งามคัก